สวัสดีครับวันนี้นะครับมาสำรวจกิ่งตอนนะครับสำหรับลิ้นจี่นพหนึ่งนะครับ รากก็เต็มถุงแล้วนะครับ กิ่งยาวๆสวยๆรากเต็มถุงพร้อมตัดนะครับแต่ว่า เนื่องจากสภาพอากาศของปีนี้นะครับมันโดนภัยแล้งนะครับที่นครพนม ก็โดนภัยแล้งทำให้ ฤดูการตัด ลงชำถุงนะครับก็ช้ากว่าปกตินะครับ กิ่งสวยๆนะครับนะ รากเดินเต็มถุงแล้วนะครับ ทางนี้ก็มีนะครับ ตุ้มสวยๆตุ้มใหญ่ๆนะ รากเดินเต็มแล้วนะครับให้ดูนะครับนี่ สำหรับลูกค้าที่สั่งจองกิ่งไว้นะครับก็รอหน่อยนะครับปีนี้เพราะว่า สภาพอากาศยังไม่ได้นะครับตัดลงชำแล้วก็อัตราการรอดก็ยังน้อยอยู่นะครับรออีกนิดนึงครับผมโอเคครับสวัสดี